จุกกู้สวัสดีนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวเสดอนทุกท่านด้วยนะครับเต็มอิ่มกันทุกคนเลยสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในครอบครัวของเราสูงแรกต้องบอกเลยว่าแตกเต็มเปียกันอีกแล้วนะครับเต็มอิ่มกันทุกวันเลยสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในครอบครัวของเราส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ต้องการมาเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าในคอมเมนต์นะครับส่วนบอลเน้นตัวแรกนะครับขอมองไปทางโลโกเยสเจอกับบาเลนเซียในบอลโคปาเดเลเตะกันเวลาตีสองมาดูกันที่โลโกเยสนะครับฟอร์มไม่ได้ย่ำแย่เลยนะถือว่าดีด้วยซ้ำนะครับไม่แพ้ใครมาสิบห้าเกมติดๆแถมห้าเกมหลังชนะไปถึงสามเกมเสมออีกสองถือว่าไม่ได้แย่เลยนะยากที่ทีมไหนจะเอาลงเหมือนกันส่วนบาเลนเซียนะครับฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ห้าเกมหลังยังไม่ชนะใครเลยนะมาเกมนี้นะแปลกมากเลยผมมองว่ายังไงเกมนี้ โลโกเยสเด็ดกว่า แน่นอนนะครับตัวที่สองขอมองไปทางอาแจกอัมสเตอร์ดัมเจอกับ โวเลนดัมเตะกันเวลาตีสองนะครับมาดูกันที่อาแจกนะครับฟอร์มผลงานย่ำแย่เป็นอย่างมากแพ้มาสี่เกมติดๆแถมไม่ชนะใครมาเป็นสิบเกมแล้วนะส่วนโวเลนดัมนะผลงานยังพอไปได้นะสามเกมหลังแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นครับอีกสองเกมคือเสมอ อาแจกฟอร์มย่ำแย่เป็นอย่างมากถ้าเทียบกันแล้วนะครับโวเลนดัมดูเหนือกว่าด้วยซ้ำยังไงเกมนี้ผมมองว่าโวเลนดัม น่าย้ำชัย แน่นอนนะครับบอลเน้นตัวสุดท้ายขอมองไปทางซัสโซโลเจอกับสเปเซียในบอลอิตาลีนะครับเตะกันเวลาเที่ยงคืนมาดูกันที่ซัสโซโลฟอร์มช่วงหลังไม่แน่นอนสามเกมแพ้ไปหนึ่งเสมออีกสองส่วนสเปเซียเสมอทั้งสามเกมนะครับฟอร์มของทั้งคู่ตอนนี้เอาแน่เอานอนกันไม่ได้ทั้งคู่เลยนะแต่ ต้องบอกว่าเกมนี้ซัสโซโลได้เปรียบอยู่บ้างนะครับไม่มีตัวเจ็บคาดว่าน่าจะลง full team นะครับแถมเกมนี้ได้เล่นในบ้านนะผมมองว่ายังไงเกมนี้ซัสโซโลโก้กว่า แน่นอนนะครับจบไปแล้วสำหรับสามคู่เน้นๆของเราส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ต้องการมาเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าเราอยู่ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ